สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ V Mitsu อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ V พามาดูนี่เลยครับ Mitsubishi Xpander hev นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น จี ที นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะเป็นสีขาวมุกก็จะบวก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของเขาคือว่าเป็นรถนะครับสองเครื่องยนต์ครับไฮบริดและไฟฟ้านะครับช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันปล่อยมลภาวะที่น้อยลง และที่สำคัญครับตัวนี้เป็นเครื่องพันหกสามารถจดทะเบียนป้ายเขียวสำหรับลูกค้าที่เอารถคันนี้นะครับ ไปวิ่งรับกลุ่มนักท่องเที่ยว คันนี้ตอบโจทย์แล้วนะครับนี่นะครับจัดแคมเปญอยู่นะครับ ออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถออกได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ สามารถทักหาที่เพจ V Mitsu ได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง วียินดีนะครับ บริการเสิร์ฟข้อมูลนะครับทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าถึงที่เลยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับต้องการออกรถให้เป็นเรื่องง่ายๆ คิดถึง V Mitsu ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีและทีมงานด้วยนะครับ วีขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ